เอาละครับช่วงนี้เรามาดูเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันกันบ้างนะครับไม่ได้มีแค่การป้องกันและการปราบปรามครับแต่มันต้องคำนึงถึงการบังคับใช้กฎหมายให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวบ้านตั้งแต่ดั้งเดิมด้วยอย่างเช่นเราอยากจะยกตัวอย่างครับกรณีร้องเรียนปัญหาการเลี้ยงหอยนางรมด้วยขวดพลาสติกกีดขวางทางน้ำและบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในแม่น้ำเวรจังหวัดจันทบุรีทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ขวดพลาสติกที่ร้อยเชือกเรียงกันต่อเป็นแนวยาว กระจายอยู่ตามริมป่าชายเลนไปถึงกลางแม่น้ำเวนจังหวัดจันทบุรี คืออุปกรณ์ที่ถูกนำมาใช้เป็นทุ่นเลี้ยงหอยนางรม เพื่อให้ลอยอยู่ในน้ำตลอดเวลา ถือเป็นวิธีการที่นิยมใช้ในปัจจุบัน แทนแพไม้ไผ่ที่วัสดุนั้นหายาก และมีราคาแพงกว่าหลายเท่าตัว ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนี้มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการขยายพื้นที่เลี้ยงหอยนางรม ทั้งกีดขวางการสัญจรทางน้ำ ขวางทางไหลของน้ำ ทำให้ตะกอนชะลอตัวจนลำน้ำตื้นเขิน และขวดพลาสติกที่นำมาเป็นทุ่นบางครั้งหลุดลอดจากเชือกกลายเป็นขยะในลำน้ำ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะถือเป็นประเด็นที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตเกี่ยวกับการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจากแม่น้ำเวนนั้นอยู่ในเขตป่าสงวน ซึ่งเป็นพื้นที่ห้ามไม่ให้เพาะเลี้ยงหอย หัวหน้างานตรวจการขนส่งทางน้ำ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจันทบุรีให้ข้อมูลว่า ในอดีตการเลี้ยงหอยถือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ทำกันมาอย่างยาวนาน ก่อนที่จะมีการประกาศให้แม่น้ำเวนเป็นพื้นที่ป่าสงวน ชาวบ้านจึงกลายเป็นผู้บุกรุกไปโดยปริยายขณะนี้คณะกรรมการประมงจังหวัดอยู่ระหว่างการผลักดันการแก้ไขระเบียบและกฎหมาย ส่วนสำนักงานเจ้าท่าก็จะเฝ้าระวังไม่ให้มีการขยายพื้นที่เลี้ยง จนกระทบกับการสัญจรทางน้ำ
ป่าก็เพิ่งมาประกาศเขตในช่วงช่วงช่วงหลังแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่มานานกันเป็นเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยเขา ในโซนเนี้ยเขาก็โดนกฎหมายมาครอบอีกทีหนึ่งว่าอ้าวอยู่ดีๆเคยทำถูกกฎหมายแล้วตอนหลังอะ มาเป็นมามาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็มีการเป็นการบุกรุกไปโดยปริยายก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครับแล้วก็เป็นแล้วก็อย่างที่เห็นที่เป็น เป็นขวดเป็นอะไรพวกนี้ก็มีประเด็นกันอยู่ของเรื่องขวดตอนนี้ก็ในเมื่อประมงจัดสรรไม่ได้ ทางทางเพราะว่าติดเขตป่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่แต่ตอนนี้เรามีคณะกรรมการประมงก็พยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่กำลังผลักดันครับหน่วยราชการไม่นิ่งนอนใจครับ
ด้านสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีระบุว่าตลอดสองปีที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีเข้ามาติดตามการดำเนินการของหน่วยงานที่รับผิดชอบก็พบว่าการขยายตัวของพื้นที่เลี้ยงหอยนางรมนั้นเป็นระเบียบมากขึ้นส่วนที่ยังเลี้ยงอยู่ทั้งที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนนั้นยอมรับว่าไม่สามารถใช้กฎหมายอย่างเดียวได้แต่ต้องคำนึงถึงชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตแบบนี้ก่อนที่กฎหมายจะประกาศให้เป็นป่าสงวน
พื้นที่ตรงนี้มันเป็น มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติเป็นของส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของส่วนรวมเนี่ยก็ย่อมต้องมีหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปล่อยให้ชาวบ้านหรือกลุ่มผลประโยชน์เข้ามาเก็บเกี่ยวหรือหาผลประโยชน์ที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นการกระทำผิดกฎหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ถึงจะไม่ทุจริตเอ๊ะคุณละเว้นหรือเปล่าคุณละเลยไม่ดำเนินการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้ให้คงอยู่หรือเปล่ามันเป็นปัญหาที่หมักหมมมานานมากมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เข้าใจว่าในการแก้ไขปัญหาน่ะเราไม่สามารถที่ใช้กฎหมายอย่างเดียวได้เราต้องคำนึงถึงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วย
นอกจากทุ่นเลี้ยงหอยนางรมจากขวดพลาสติกยังมีสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างโพงพางที่ถูกนำมาใช้จับสัตว์น้ำซึ่งพบว่าบางส่วนรุกล้ำช่องทางเรือสัญจรของชาวบ้านและเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ โดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจันทบุรีมีใบประกาศแจ้งเตือนให้รื้อถอนแล้วหลังจากนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีจะเฝ้าระวังและติดตามการแก้ไขปัญหาอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำรุกล้ำแม่น้ำเวรอย่างต่อเนื่องเพราะถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติของประชาชนทุกคนไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์